มาคุยกันดีกว่าแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าสาวป้ายแดงโอ้ยเธอ เมื่อวานฉันลงรูปงานแต่ง โอ้โห เธอเป็น Talk of the Town มากเธอ เออเรื่องเด่นเย็นนี้เอาไปออกด้วยงงมากยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลย แค่บอกว่าขออภัยนะคะที่ไม่ได้เรียนเชิญทุกท่าน ก็จะไปเรียนเชิญได้ไงล่ะมันเป็นไปถ่ายงานให้ลูกค้า เธอแต่มันก็ทำให้รู้นะว่ามีคนแบบ มีคนเอ็นดูเรามีคนรักเราเยอะมาก เอาจริงๆเมื่อวานน่ะ คือคนแบบว่าเดี๋ยวดูนะ เมื่อวานนะโพสต์นั้นนะเธอ มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยคนรักเราเยอะมาก คนรักเราคนแบบเอ็นดูเราเยอะมาก คนร่วมแสดงความยินดีสองหมื่นกว่า คนร่วมแสดงความยินดีสองหมื่นกว่า คนกดไลค์สามแสนห้าเกือบสามแสนหก คนกดไลค์สามแสนห้าเธอ <laughs> คนเข้าถึงโพสต์นั้นสิบเก้าล้านคน คนเข้าถึงโพสต์นั้นสิบเก้าล้านคนเธอ <laughs> เธอสิบเก้าล้านคน ที่เข้าถึงโพสต์นั้นนะคะ <laughs> คนกดไลค์สามแสนห้า คนร่วมแสดงความยินดีสองหมื่นกว่านะคะ <laughs> แล้วก็ คนแชร์โพสต์สองพันกว่า มันเป็นอะไรที่แบบเธอ มันเกินความคาดหมายมาก เดี๋ยวตอบตอบเมนต์มาดามแพมหน่อย เออ คุณแม่ป้ายแดง มีคนบอก <laughs> มีคนบอกท้องก่อนแต่งใช่ไหม มันพูดไม่ได้อะค่ะ เรื่องนี้มันพูดไม่ได้จริง ขอโทษจริงนะคะ มันมันเป็นเรื่องที่ไม่งดไม่งามค่ะ มันไม่เป็นแบบอย่าง ประเด็นนี้ก็แพรขอไม่ขอไม่ตอบแล้วกันนะคะ <laughs> ประเด็นนี้แพรขอไม่พูดแล้วกันนะ มันลำบากใจที่จะพูดค่ะ ใส่ชุดงานแต่งแล้วสุด <laughs> มันแพรพูดไม่ได้จริงๆค่ะ เรื่องแบบ ท้องก่อนแต่งอะไรยังไงใดๆนะคะแพรพูดไม่ได้จริง เราเป็นผู้หญิงนะฮะอืมไม่ควรพูดเรื่องนี้ <laughs> ทุกคนขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ได้มาซ้อมแสดงความยินดีกับดิฉันซ้อมไว้ก่อน ทุกคนเราซ้อมไว้ก่อนเออดิฉันก็ซ้อมซ้อมใส่ชุดไว้ก่อน แล้วพวกคุณก็ซ้อมแสดงความยินดีไงเดี๋ยวครั้งหน้าก็ได้แสดงความยินดีอย่างอย่างแท้จริงนะคะ <laughs> ทำไมใจง่ายจังเออแล้วก็ไปถ่ายให้เขาก็คือแบบโอ้โห สถานที่จัดงานแต่งเขาคือแบบเวอร์วังอลังการมากเธอมีแบบพิธีเช้าพิธีเย็นมีหมดเลย มีหมดเลยครบเลยนะ ใครสนใจจะจัดงานแต่งไปได้นะคะเขาชื่อบอกรัก by วิวาเช่ บอกรัก by วิวาเช่เขามีหลายสาขามาก แต่ที่ที่ฉันไปเมื่อวานนี้อยู่ราชพฤกษ์ นนทบุรี อืม พร้อมใส่ซองร่วมแสดงความยินดี ไม่ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวแปะ คิว อาร์ เลย เดี๋ยวแปะ คิว อาร์ ค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเวลา <laughs> ในตอตอมีแต่แพรรี่ฟอร์ดใช่ไหมครับเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวาน <laughs> เออ แพรรี่คองฟีดค่ะเมื่อวาน แล้วโทรนะโอ๊ตคงนักข่าวโทรมาหาฉันกันแบบ คือไม่ได้ตั้งใจจะจะจะอันนี้นะ ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าจะแกล้งทุกคน แต่ว่าเราไปถ่ายงานให้ลูกค้า แล้วเราก็ จะไปลงว่ามาถ่ายงานเลย มันก็ไม่มี engage อะพูดตรงๆ เราก็เลยแบบว่า เอ้ยเอางี้ละกันก็เลยบอกว่า ขออภัยที่ไม่ได้อะไรวะขออภัยที่ไม่ได้เรียนเชิญทุกคนนะคะดิฉันก็คิดคอนเซ็ปต์ไว้แล้วเออจะพิมพ์แบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ต่อในโพสต์ว่าที่ไม่ได้เรียนเชิญ ก็เพราะว่ามันยังไม่ใช่แต่งจริงเออเอาไว้แต่งจริงจะเรียนเชิญนะคะอะไรอย่างนี้ไง คือเราคิดคอนเซ็ปต์ไว้แล้ว แต่เรายังไม่ได้คอมเมนต์แต่ปรากฏว่าพอโพสต์ไปปึ้งเดียวคือมันแบบ โอ้โห คนมาแบบคอมเมนต์แบบถล่มทลายเวอร์วังมาก <laughs> เออแกงหม้อใหญ่นะครับเมื่อวาน <laughs> แกงหม้อใหญ่ค่ะ อืมนะโดนแกงหม้อใหญ่กันไป แล้วมันเหมือนจริงทุกสิ่งอย่างเลยไงเธอเข้าใจปะคือมันเหมือนจริงทุกสิ่งอย่างเลย มันแบบมันมีตัดเค้กมันมีแบบ คือเขาแบบเขาจัดเตรียมไว้แล้วว่าถ้าคือถ้ามันเป็นสถานที่เปล่าๆอ่ะมันก็มันก็อันนี้เข้าใจไหมคือถ้ามันเป็นสถานที่เปล่าๆมันก็ดูไม่เนียน มันก็ดูไม่ใช่คนก็ดูออกว่าอ๋อโอเค แค่มาแบบรีวิวสถานที่อะไร แต่นี่คือเขาแต่งดอกไม้แบบจัดเต็มมากอะไรมาก feel เหมือนพร้อมแต่งเลยเมื่อวานน่ะ คือ feel เขาคือพร้อมแต่งเลยเมื่อวาน <laughs> อืม อ้าว ออกข่าวเช้าด้วยเหรอ <laughs> เรื่องเล่าเช้านี้ด้วยเหรอ <laughs> ทุกคนโดนรู้สึกบาปยังไงไม่รู้นะแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอันนี้นะก็แบบไปถ่ายงานให้ลูกค้า แต่ว่า มันก็ต้องแบบ เข้าใจปะ มันก็ต้องแบบมีเทคนิคนิดนึงอ่ะมันจะให้ลงไปแบบตรงๆมันไม่ได้ เออ ทุกคนเออ แต่งแล้วนะแต่จนถึงวินาทีนี้ก็ยังมีคนแบบมาคอมเมนต์ไม่หยุดหย่อนอยู่ <laughs> ตลกอ่ะเธอ ตลกอ่ะ อืม บอกรักบายวิวาเช เออเดี๋ยวไปคอมเมนต์ให้ให้เขาหน่อยดีกว่า ใครสนใจสถานที่จัดงาน แป๊บนึงนะคะปักหมุดก่อน ยินดีด้วยอ่ะทุกคนยินดีอ่ะใครที่ยังไม่ได้ร่วมอันนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ร่วมเอ่อใส่ซองอ่ามาค่ะใส่ซองด้วยการกดซื้อปลาอินทรีนะคะใครอยากร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวกดตะกร้าสั่งปลาได้เลยค่ะ ใครที่เอ่ออยากร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะคะอ่าจิ้มตะกร้าสั่งปลาอินทรีไปทานได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะเออบ่าวสาว บ่าวสาวพร้อมแล้ว แขกพร้อมหรือยังใครอยากร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะคะจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ ไปไปไป กดตะกร้าเลยหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่าน มาค่ะพร้อมแล้วอืม ใช่ปลาอินทรีคือของที่ระลึกในการแต่งงานค่ะ อืมคลิปดูคลิปคุณแพรรี่น่ารักมากใส่ชุดแต่ขำ อ๋อหมาปักใช่ไหม มีทุเรียนทอดก็มีค่ะ อ่าไปใครอยากร่วมแสดงความยินดีกับดิฉันที่ได้แต่งงานก็กดตะกร้าสั่งปลาได้เลยนะคะ กดตะกร้าสั่งปลาได้เลยค่ะปลาหนึ่งเด้อค่ะหนึ่งออเดอร์มาเลยไป <laughs> ใส่ซองปุ๊บรับของชำร่วยปั๊บ นะของชำร่วยคือปลาอินทรีค่ะที่พร้อมส่งให้ถึงบ้านค่ะเออไป เริ่ม เริ่มเลยมาทุกคนมาเร็วหนึ่งบ้านจ้ะ มาขอหนึ่งบ้านค่ะมามายินดีค่ะเออมามา <laughs> อ่ะใครอยากร่วมแสดงความยินดีก็ไปอินทรีแดดเดียวจ้ะ มาเลยหนึ่งบ้าน พร้อม พร้อมค่ะ <laughs> ตลกอ่ะ หนึ่งบ้านเลย มาทุกคน สวยมากสวยเนาะแต่สวยจริงนะแล้วก็ชุดเขาชุดเขาแบบชุดสวยอะเมื่อวานอะ ชุดสวยสถานที่สวยอะไรสวยหมดเลยบอกรักบายวิวาเช่นะคะเผื่อใครอยากจะหาสถานที่จัดงานแต่ง ก็แจ้งไว้ก่อน แต่งงานไม่บอกใครเลยอ่ะเธอไม่ดูเหรอคุณใหม่ดาวิกาล่ะเขาแต่งเขาก็แบบกันเองกันเอง เออนะคะมันก็ ลดความยุ่งยากได้นะประหยัดด้วย ทุกวันนี้มันมีโซเชียลเธอทุกวันนี้มันมีโซเชียล มันมีโซเชียลจัดง่ายๆก็ได้แบบ เพื่อนฝูงอะไรกันเองอย่างนี้ใช่ไหมล่ะสมมตินะสมมตินะใครจะแบบคิดธีมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จัดกันเองภายในครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงที่สนิทสนิทเท่านั้นอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วคุณก็ค่อยโพสต์ลงโซเชียลก็เก๋ดีนะก็ประหยัดดี ไม่วุ่นวายด้วยเธอไม่วุ่นวายประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ปวดหัวไม่ต้องมาคอยยืนแบบต้อนรับแขกเป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงกันเองกันเองเรียบง่าย
มีจันทองสั่งแต่งคนแรกนี้
สวยงาม หาหรือโดนตบ
นี่ไง
อืม
จำท้องก่อนแต่ง
ไป อืมเข้าใจไหมมาล่ะ สรุปท้องไหม <laughs> มึงต้องหารูปคู่อันอื่นที่ไม่ใช่ชุดแต่งงานตัดเป็นอันนี้ไปเดี๋ยวกูจะไปลงในเพจไปมึงก็หาไปหาก่อน เดี๋ยวกูหารูปก่อน มึงต้องหารูปคู่จากงานอื่นน่ะ
เดี๋ยวผมหาก่อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมวดแม่บ้านค่ะเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเธอ แต่ปรากฏการณ์นี้ทำให้รู้ว่ามีคนแบบว่ามีคนรักฉันเยอะมาก มีคนรักฉันเยอะมาก มีคนเอ็นดูฉันเยอะมาก เออ มีคนรักมีคนเอ็นดูฉันเยอะมากนะคะ ทุกพื้นที่นะคะเออ ทุกพื้นที่ มีแต่งานแต่งฉันค่ะ มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนค่ะเอออ่ะกดไปอินซีก่อนแม่มาเร็วบ้านนึงมาเดี๋ยวเมาส์การคุยกันนะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ เวลาทอดปลา ไฟอ่อนหรือกลาง ไม่อ่อนค่ะไฟไม่อ่อนค่ะไฟกลางค่ะ แล้วคลิปเมื่อวานน่ะคลิปเมื่อวานน่ะให้ฟอร์ดมันไปตัดนะ ให้ฟอร์ดไปตัดเออนางทำสวยนะคลิปที่แบบคลิปที่แบบทำงานให้เขาอะที่เป็นแบบที่เป็นคลิปแบบใส่เพลงใส่อะไรอะเออ สั่งปลาอินทรีเรียบร้อยขอบพระคุณพี่โรสค่ะพี่โรสบาร์บี้ขอบคุณค่ะ พี่โรสบาร์บี้ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ได้ไหม
เอออ่ะลองดูรูปอื่นที่อาสส่งมาค่ะ มาติดตามพระภูมิ ขอหนึ่งบ้านนะคะ มีรูปอื่นอีกไหมไม่มีแล้วเหรอ
ยังเพิ่งทำได้อันเดียว
ดูจากในเพจแต่รูปเยอะแยะ
คุณวายที
ขอบคุณนะคะ เออมาเก้าร้อยกว่าท่าน เก้าร้อยกว่าท่านเชิญค่ะปะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะอินซีเดี๋ยวขนาดเพจท่านปงท่านเปานะท่านปงท่านเปานะ <laughs> จ่าพิชิตจ่าพิชิต ยังเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เออ เอออ่ะสี่ออเดอร์แล้วเห็นปะล่ะแป๊บเดียวมีคนใจดีละ มีคนใจดีกดกดปลาแล้วเขาให้แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณเก้าร้อยท่านในช่องนี้นะคะเออ bye bye ป้าพี่มาสั่งปลาไปทานกันแล้ว สักหนึ่งบ้านนะคะจอยๆกันสักหนึ่งบ้านจอยๆกันนะคะเก้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านเออ นะสยบข่าวอื่นเออปะ เอออ่ะให้กดสั่งปลาเราเออต้องกดนะคะอืม เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดท่านมาแล้วหนึ่งบ้าน ยินดีกับเจ้าสาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้เจ้าสาวมาแบบผมสั้นมาเลยวันนี้ หนึ่งออเดอร์นะคะคุณแม่เออคนมีแฟนสามารถทานได้ไหมได้ค่ะมีแฟนทานได้ไม่มีทานได้เออก็มันเสร็จงานแล้วไงเราก็ต้องทำอาหารกินต่อเสร็จงานแล้วเจ้าสาวก็ต้องมาทำอาหารกินต่อค่ะ ปลาเป็นปลาสดแดดเดียวนะคะไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาสดแดดเดียวเลย ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยค่ะ ไป กินคู่กับยำมะม่วงอร่อยมากทำคลิปลงไว้แล้ว อ่าพี่หนูพี่หนูหนึ่งอ่าพี่หนูหนึ่งลงคลิปแล้วเหรอหนูยังไม่ได้ดูเลยพี่หนูหนึ่งเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไป ไปดูคลิปนะคะ ขออนุญาตไว้ก่อน พี่หนูหนึ่ง พี่หนูหนึ่งชวนเข้าครัว
บ้านไหนที่อยากกินน้ำแถว
นี่นี่ทุกคนนี่ฉันเห็นแล้ว
ยำมะม่วงปลาอินทรี
นี่นี่นี่น่ากินมาก
รี่เรื่องมีอยู่ว่าพี่หนึ่งกดเข้าไปดูไลฟ์ปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเอาปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่ไปกินกับ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว repost ให้เขาก่อน
เข้ากันดีเท่านั้นแหละพี่หนึ่งกดสั่งในตะกร้าเลยค่ะ
ทำคลิปได้แบบดูน่าทานมากเลยมีคนทำคลิปเก่งมากยอมเลยอ่ะ
นี่ส่วนผสมของน้ำยำก็จะมีน้ำปลา
ดูสิ
น้ำตาลมะพร้าวปลาอินทรี
ทำคลิปน่ากินมากทุกคน
เป็นครั้งที่สองแล้วชอบแล้วไม่ต้อง
อือหือ
เองนะ
น่ากินน่า
งานเนื้อปลาทอดสุกพอดีนุ่มฟูไม่แห้งจนเกินไปกดสั่งตรงตะกร้าข้างล่างของพี่หนูหนึ่งได้เลยเมนูหน้าจะเอาปลาอินทรีทอดของคุณแพรรี่ไปอะไรกดตามไปจะได้ไม่พลาด ยำมะม่วงปลาอินทรีแพรรี่เรื่องมีอยู่ว่าพี่หนึ่งกดเข้าไปดู
โอ้ย ขออนุญาตนะคะ ทำน่ากินมากเลยอ่ะ ต้องขออนุญาตคลิปเขามาใช้ ทุกคนหนึ่งบ้านแล้ว เพิ่งดูคลิปงานแต่งขำกักเลย <laughs> ดิฉันจะไปนั่งบนที่พักไง แต่ดิฉันหน้าสมัยเป็นพระคือรับงานบ่อยนะงานแต่งนี่แหละตอนเช้าๆเลย หกโมงเจ็ดโมงแต่ก่อนมันจะมีอยู่แถวประชาชื่นเรือนเจ้าสาว เขาก็จะแต่งกันเช้าอย่างนี้แหละแล้วเขาก็จะนิมนต์พระวัดไส้ทองดิฉันได้ไปบ่อย งานเช้ามากพระไม่ค่อยจะไปกัน
ยำมะม่วงปลาอินทรีทอด
น่ากินมาก ขอบคุณมากๆค่ะพี่หนูหนึ่งหนูขออนุญาตหนูขออนุญาตใช้คลิปนะคะ ขออนุญาตเอาคลิปไปใช้นะคะเพราะว่าทำดูน่ากินมากเลยอะ รับรีวิวร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย น่ากินที่สุด